ครับพี่น้องครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ยามเช้าๆครับพี่น้องพระอาทิตย์กำลังขึ้นวิดขอบฟ้า เฮามายามตุ้มเอี่ยนนี่ครับอีกสองหลังบ่ฮู้ว่าสิมานบ่นะครับ เพราะว่าเหยื่อที่ใส่แบบเป็นเหยื่อปลาเน่านะครับแต่ว่า เฮาบ่ได้ฟักเพราะว่าปลามันมันเน่าแห้ง ก็เลยบ่ฟักครับ เขาก็ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง กำลังเขียวครับนี่ เป็นโอ้โอ้โอ้ เป็นเขากอคอท่านยาลินครับยังบ่ทันได้ฉีดปุ๋ยอีกอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะฉีดปุ๋ยอีกอยู่ เพราะว่าทางนั้นมันเป็นแดงๆทางนั้นเป็นแดงๆเนี่ยมันเป็นหญ้า แต่ว่าเขางามครับ ถือว่างามเลย นี่ก็ตะกอนตะกอนนี่ขี้ลายพี่น้อง บ่ขึ้นนี่ก็เอาปุ๋ยหมักมาฉีดกำลังขึ้นครับ เอา นี่น้ำมันใสครับพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิมีตัวเอียนบ่ เพราะว่าห่างหายไปนาน กับการใส่ตุ้มเอี่ยนเพราะว่าแต่ก่อนผมใส่ผมก็มีแต่เป็นตุ่มไอ้ ตุ่มไม้ อันนี้เป็นตุ่มพลาสติกครับมัน จังได๋บุ มันคือบ่เข้าบุ นี่ก็บ่มี แต่ก่อนผมใส่ผมสิใส่เป็นตุ่มไม้เนาะครับ แต่ตุ่มพลาสติกนี้ กำลังซื้อมาใส่ ก็บ่เข้าถือว่าบ่เข้าก็ เคยเคยได้อยู่ เคยได้อยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปีที่แล้ว มันบ่มีเอี่ยนบ่จักนะครับ แต่ว่ากินเหยื่อนี่ว่ามันสุดยอดอยู่ครับ แต่ว่าเอี่ยนบ่เข้า นี่ครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา เขากำลังเขียวครับ บางหม่องก็เขากลมเขาม่านนะ กำลังเขียวแดดกำลังออกบรรยากาศเหมือนที่เข้าสู่หน้าหนาวแล้วพี่น้อง เดือนหน้าคือสิหนาว เริ่มสิเข้าสู่หน้าหนาวเดือนหน้าอาจจะบ่มีฝน โอ้ย นี่ก็บ่มีคือกันนะครับพี่น้อง แม่นอีหลี ผมตามล่ามานี่ สองเทื่อนะครับ ก็บ่ได้ใส่ เอ้ยก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็ยังบ่มานอยู่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับถ้าใครมีสูตรเหยื่อดีๆก็ คอมเมนต์แนะนำมาเลยนะครับผม สูตรเหยื่อปลาไหล หรือว่าหน้าผมมันบ่มีปลาไหลบ่ครับแต่ว่ามือ มือนะผมมาหาเลาะไอ้ แท่งปลาน่ะก็เห็นอยู่ครับพี่น้องแต่แท่งนำบ่ทัน ก็เลยลองมาใส่ตุ้มเบิ่ง ปกติแล้วผมใส่เหยื่อใส่เดือน น่าจะเข้าเพราะปกติใส่เหยื่อใส่เดือนก็บ่เคยพลาดครับ นี่ก็ เงียบกิ๊บ สองรอบแล้วครับ หรือว่าปลาไหลอยู่หน้าผมบ่มีบ่ต้องย้ายไปใส่ ข้างหน้าผู้ใหญ่เพิ่นบ่จักครับ เดี๋ยวเฮาหาเหยื่อใหม่ครับ ไปหาใส่เดือนมาฟัก แต่รอบก่อนนะผมไปใส่ ใส่เหยื่ออีปูครับ อีปูทุบทุบอีปูถิ่มใส่กับหมกหอย มีโตเสยครับได้สองโต แต่นี่สงสัยผมว่ามันบ่มีเอี่ยนบ่มีปลาไหลครับ โอเคครับผมฝากด้วยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคนครับที่เบิ่งที่ติดตามผม ถ้าใครมีสูตรเหยื่อดีๆก็แนะนำมานะครับ สำหรับวันนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ